สวัสดีครับผม ก็วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ก็มีการ์ดชุดใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ Battle Style เนาะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินสะพานเหล็กกันนะครับผม ก็ไปซื้อการ์ดด้วยแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานเหล็กกันแล้วนะครับผม เราไปเดินดูของเล่นในแต่ละชั้นก่อนละกันว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง ว้าวการ์ดชุดใหม่มาแล้ว เอากล่องเดียว
ได้ครับ
แล้วก็ starter อุ้ยโทษ โอเคมาได้เวลาเลือก อันไหนดีอันไหนดี โอเคป่ะอันนี้
เอาแถวไหนครับ เลือกได้สุ่มมันสุ่ม
นี่ครับผมเป็นการ์ดชุดใหม่นะครับผมชุดล่าสุดเลยก็นี่ชุด Master จู่โจมต่อเนื่องกับจู่โจมครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็นี่เป็น Starter Deck นะครับผมที่ใช้ชื่อใหม่อีกแล้วนะเป็น Starter V Deck นะครับผม Set Challenge นะนี่ ขึ้นต้นสัญลักษณ์ด้วย SCBT นั่นเองส่วนอันนี้จะเป็นรหัสชื่อว่า S5I ไหมน่าจะ I นะน่าจะ I S5IT แล้วก็เป็น S5RT นะครับผม มาเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องสีแดงซึ่งเป็น Master จู่โจมครั้งเดียวก่อนนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับผมนี่ด้านหน้าก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับผมสวยงามด้านล่างนะสัญลักษณ์การ์ดนี่ก็จะเป็นพิเศษนี่ครับผมในรายชื่อก็จะมีจู่โจมครั้งเดียวนะครับผมก็เป็นสัญลักษณ์ใหม่นะครับผมสำหรับการ์ดโปเกมอนเนี่ยเพิ่งมีมาสำหรับเซตนี้เลยโดยเฉพาะเลยที่จะมี2เซตอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าเนาะนี่ด้านข้างนะ เดี๋ยวเรามาดูจะได้อะไรเจ๋งๆบ้างนะต้องบอกว่าสำหรับตัวกล่อง ต้องบอกว่ากล่องของรอบนี้ครับผมสำหรับตัวที่อยู่ด้านหน้าปกเนี่ยมันจะพิเศษกว่าปกตินิดนึงตรงที่ว่ารอบนี้มันมี art เยอะมากมีSR art AA มี HR ที่เป็นสีม่วงแล้วก็มี HR แบบใหม่นะครับผมเป็น HR ที่เป็น HR AA อีกซองสีแดงสวยสดงดงามไปเดี๋ยวเรามาเตรียมการ์ดกันก่อนนะครับโอเคมาตอนนี้เราก็เตรียมการ์ดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้ HR ระดับ AA ไหม สามารถเลือกการ์ดที่มีพลังงานที่มีคำว่าจู่โจมครั้งเดียวเนี่ย1ใบจาก deck ขึ้นมาติดให้กับโปเกมอนของเราได้เลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องติดตัว damage 2ตัวเนาะบนโปเกมอนตัวที่ติด Energy ตัวนั้นไปควรที่แทบจะทุก deck เลยที่จะต้องมีใบนี้ อุปกรณ์โอ้หอคอยการ์ด support ใบนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีเหมือนกันเนาะนี่ ก็จะทิ้งการ์ดแล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมาได้2ใบเนาะทิ้งการ์ดที่มีจู่โจมครั้งเดียวแล้วก็จั่วการ์ดอู้ เป็นบันกิลัส V นะครับผมบันกิลัส V มีสัญลักษณ์จู่โจมครั้งเดียวด้วย สวยมากสวยมาก ทิ้งการ์ดจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายเรานะผม4ใบ ซึ่งการพลังโจมตี240เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะแทบจะน็อกเอาท์พวกตัว GX หรือว่าตัว V ใน patch ปัจจุบันได้ค่อนข้างหลายตัวเลยทีเดียว ถือว่าแต่ว่าก็มีความเสี่ยงที่จะต้องทิ้งการ์ด4ใบของเราไปเนาะพันดง เบโรเบล ปึ๊บอู้ นี่เลยครับผมบูลาโอสจู่โจมครั้งเดียวนะครับนี่ เป็นไง พลังโจมตีถึง180 damage เลยทีเดียวนะซึ่งการ์ดใบนี้ครับจะมีทั้งหมด2 deck เนาะก็จะมี deck จู่โจมครั้งเดียวแล้วก็ deck จู่โจมต่อเนื่องเนาะก็ร่าง VMAX เนี่ยก็จะต่างกันก็จะเป็นสีแดงกับสีฟ้าตามหน้ากล่องเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นร่าง VMAX ของเขานะครับผมร่าง VMAX ที่เป็นจู่โจมครั้งเดียวเนาะก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนกล่องนู้นก็จะเป็นสีฟ้าก็จะเป็นตัวหน้ากล่องเลย ก็ค่อนข้างโอเคเลยกาลายาดงปุ๊บเป็นเซคิทันซังนะครับผมนี่ ชึบ อู้พลังงานจู่โจมครั้งเดียวนี่เลยนี่ก็เป็นพลังงานใหม่นะครับผมเป็น special เป็นพลังงานพิเศษเนาะซึ่ง deck หนึ่งก็ใส่ได้4ใบเนาะแล้วก็ค่อนข้างจำเป็น ซูแปเป็นมูแลนนะครับผมแม่มูแลนวี เป็นม้วนจู่โจมนะครับผมการ์ดใบนี้จะทำให้โปเกมอนที่ มีสัญลักษณ์จู่โจมครั้งเดียวเนี่ยมี skill เพิ่มขึ้นมานะนี่ skill ที่ชื่อว่าเกรี้ยวกราดนะครับผม damage ของท่านี้เนี่ยก็จะเพิ่มตามจำนวน damage ที่ติดอยู่กับโปเกมอนตัวนั้นนะครับผมคูณด้วย10นะครับผมแล้วก็บวกเข้าไปอีก10เนาะตามความสามารถนี่ทำให้โปเกมอนของเรามีความสามารถเพิ่มขึ้นจาก2ท่าเนี่ยเป็น3ท่าได้ขึ้นมาในทันทีเลยนะ เป็น อู้เป็น VMAX นะครับผมเป็นบูลาโอสจู่โจมครั้งเดียวร่าง VMAX นะนี่ โอ้โฮ ได้ตัวหน้ากล่องพอดีเลย อา สวยงามนะครับผม37/70นะครับผมก็เซตนี้จะเป็น <chuckles> จะค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ว่าการ์ด list เนี่ยมันมีไม่เยอะมากเนาะก็จะมีประมาณ70ใบรวม SR HR แล้วเนี่ยก็น่าจะราวๆ100นิดๆเนาะ ก็สำหรับสายสะสมจริงๆก็ถ้าเซตนี้ก็เป็นที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะเพราะว่าการ์ด list ไม่เยอะมากแล้วก็เท่ด้วย โมรุโกะ ว้าว เป็นการ์ด SR ของเรานะผม เป็น SR Trainer ฟุโยนะครับผม นี่ เป็นไงครับผม โอ้ สวยงามมาก สวยมาก Turn นี้ไม่นำเอฟเฟกต์ที่มีผลกับโปเกมอนตรงข้ามนะครับผม มาคำนวณ damage ท่าต่อสู้ของ VMAX ที่เราใช้ ก็อารมณ์เหมือนแบบตีทะลุเกราะ ตีทะลุเอฟเฟกต์ ตีทะลุทุกอย่าง โดยการที่เป็นเทรนเนอร์นะ อย่างพวกทิวทาลิส หรือว่าจูไนเปอร์ที่มีความสามารถในการป้องกันโปเกมอน V หรือ VMAX เนี่ย ก็โดนการ์ดใบนี้เข้าไปก็ทีเดียวเลยนะครับผม นี่ถือว่าจบเลย ก็หลังจากนี้ก็คงไม่ต้องลุ้น HR แล้วครับผม น่าจะมีแค่ RR อีกสักประมาณ 3-4 ตัว เอนเต ดอน ซาโบเนีย โคคาบุ โอเค ก็การ์ดนี้นะครับผม ก็ เป็นกึ่งๆ deck อินดี้อีก deck หนึ่งนะครับผม ที่ค่อนข้างที่จะมีความโจมตี เอ้ย มีพลังโจมตีเนี่ยที่ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับผม โดยเฉพาะท่านี้ damage เนี่ยครับผมจะเท่ากับสถานะผิดปกติของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามคูณด้วย 90 นะ ซึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสถานะผิดปกติอยู่ 3 สถานะเนี่ยก็จะโดนไปเลย 270 damage ตูมเลยนะ ก็ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว แต่เป็น deck ที่ค่อนข้างจะเล่นยากมากอีก deck หนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะต้องสแปมสถานะใส่ฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ชึบ อู้ เป็นคาปูโคเคโค V นะครับผม นี่ ก็น่าจะเหลือ VMAX อีกประมาณ 1 ตัว ไม่รู้เฟกโก ซูแบท โมริ สึปุ โอ้โห นี่ครับผม เป็นคาปูโคเคโค VMAX นั่นเองนะครับผม นี่ ได้ช็อปครับผม คือตัวนี้จริงๆมันเป็น จะกึ่งๆ meta ก็ได้นะ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ สำหรับในตอนนี้เนี่ย เพราะว่า ถ้าความสามารถของเขาครับ เนี่ย ถ้าการ์ดจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของเราเนี่ยครับ มากกว่าของฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะทำให้โปเกมอนของฝั่ง ตรงข้ามเนี่ย ติดสถานะชานะครับผม หรือ Paralyze นั่นเอง ซึ่งจะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ สำหรับ จะเรียกว่าใช้ในการพลิกสถานการณ์เวลาที่เรามีการ์ด Prize เนี่ยเยอะกว่าของฝั่งตรงข้ามเนาะ ทันดง คือบล็อกเนี้ยการ์ดจะค่อนข้างซ้ำกันเยอะนิดนึง เพราะว่าด้วยตัว list การ์ดเองเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยเนาะ ที่อู้เป็นมิมิคิววีนะครับผมนี่5ตัวก็คิดว่าน่าจะออกมาครบแล้วแหละ คิดว่านะ โอ้นี่ริว เป็น NBO นะครับผมนี่ครับผมสำหรับบล็อกแรกของเราเนี่ยก็ 1 2 3 4 5 6 7 7 ใบ การ์ด rare foil เราจะได้ทั้งหมด 7 ใบนะครับผมนี่การ์ด V 5 ใบ แล้วก็ V Max 2 ใบ ก็มี Trainer SR ของเรานะครับผม 1 ใบถ้วนสวยงามมาโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเรียกว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือสักเท่าไหร่นะ ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเซตนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันเซตหน้าจู่โจมต่อเนื่องไปละเดี๋ยวเตรียมเอาการ์ดเข้าซอง ก็เดี๋ยวเราจะใส่ซองก่อนแล้วก็ค่อยเอาเข้าแฟ้มนะครับผมบ๊ายบายเจอกันเซตหน้า